สวัสดีครับอยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดู ควานเต้ยกับพายบุญส่งนะครับเขากำลังจะมาเอาช้างบุญส่งกินน้ำครับผม ไม่รู้ว่า นี่ครับ ขายไอติมบ่ครับ
ครับผม
ได้ถังไอติมคือบ่มีครับผม
เอาไว้บ้านแล้วครับ
เอาไว้บ้านแล้วเนาะ นี่ไอตอนนี้ขี่จักรยานมาเขียนสร้างบ่ครับ
ตอนนี้เวลาสี่โมง
<laughs> ครับ
บ่ายสามหรือ ตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกา
โอ้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาเอาบุญส่งกินน้ำครับผม นี่คือจักรยานคู่ใจของเรานะครับ
อันนี้แปลกๆนี่ผมว่าคือมีหลายอย่างเลยครับ
ครับผม
เต็มรถเต็มล่าอยู่เลยครับ
ครับ เขาเรียกรุ่นอะไรครับนี่ รู้ไหมครับพี่น้อง
ไม่รู้ครับ บอก เอฟ ซี แน่
รถจักรยานรุ่น รุ่นยังวะเฮ้อ จักรยานรุ่นยังนี่ ฮีโร่ครับ ฮะ ฮีโร่ยันล่าครับผม
<laughs>
แฟนเก่าของเราว่าฮีโร่ยันล่าครับ
โอ้ฮีโร่ยันล่านะครับ อันข้างหน้านี่เลยครับนี่ไอ้สองอันนี้อหยังครับแต่ล่มบอกให้จะได
อันนี้แต่แล้วพอพี่น้อง
เอาลองลองเสียงหนะครับผม
เสียงมีสองเสียงครับ
ครับ โอ้
ตัวนี้นะครับ
โอ้โห โอ้หลากหลายอีหลีเนาะครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับ ผมว่ามีสามบ่แม่นติ
โอ้ยพี่น้องจับเราพี่แห้งครับโอ้ย
<laughs>
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่แห้งครับบายแล้วพี่แห้งครับพี่น้องโอ้ย
ข้างหน้านี่อิหยังครับนี่
การนิคองครับ
ของบ่
ครับ
บ่ของบ่ขัดหรอวะเฮ้ยจะได
บ่ของบ่คัดครับ
ติ มีอิหยังครับข้างในเดี๋ยวครับไปเบิ่งกันครับ
ข้างในก็บ่มีหยังครับมีแต่ หินครับผม
แม่นบ่ครับ
หินเนรมิตครับ
ของดีบ่ครับควรเตย
ของของดีครับหินเนรมิตครับ
โอ้ครับ แล้วมีมีแต่หินเลยบ่ครับแนวอื่นบ่มีบ่ครับ
ไฟก็มีครับเพราะผมเป็นคนมีไฟครับพี่น้อง
โอ้นี
ครับผม
่คนมีไฟครับผมควานเต้ยครับผม
ครับ
นี่ของแท้ครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันเนาะครับทางบุญเนาะ
อ๋อตามไปเบิ้งเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับพี่น้องมาครับมา
ครับ
เดี๋ยวเฮาสิบ่ขี่เพราะว่าเฮาลงยากครับ
โอ้ลงยากเนาะครับเนาะ
ยามใดเรา
นี่ครับควรเตยกับพาไปหาพี่น้องก่อนครับก่อนสิไปหาไพ่บุญทรง พี่น้องเพิ่นมาเห็นหยังกันเนาะครับควรเตย
พี่น้องเพิ่นก็มา หาอยู่หากินครับพี่น้องครับนี่ครับได้เวลาเพราะว่าตอนนี้โลกร้อนครับ หนีร้อนมาเพิ่งเย็นครับ
ครับผมแล้วควรเตยกับสิพาไปหาบุญทรงครับผมตามไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
กะ ควรเตยเพิ่นก็ได้เอาบุญทรงนี่มาผูกไว้ครับ ผูกไว้กินหญ้าให้เล่นโคลนละครับสปาโคลนครับผม เป็นการผ่อนคลายของน้องบุญทรงเฮาครับผม กะบางคนก็สิบ่ฮู้เด้ครับว่า ควรรักกับควรเตยนี่เป็นเป็นอีหยังกันครับเพราะว่า เดี๋ยวผมสิเว้าให้พี่น้องฟังอีกเทียหลังครับผม นี่แหละครับ คุณครับ บุญทรงเฮาก็กำลัง อยู่ในป่าอยู่ครับส้นห่มอยู่ นี่ ควรเตยเพิ่นกะไปแก่มากก่อนครับ นี่ครับบุญทรงเฮา เล่นโค่นสปาโค่นครับผม นี่แหละครับ ควรเตยก็ได้แก้ออกมาแล้วครับ
มาเลย มาส่งมา
นี่น้องบุญทรงเฮา
มาเลย
ก็สิพาเขาไปเล่นน้ำผ่อนคลายก่อนครับ ควรเตยสิพาไปเล่นไสครับดิ
นี่ครับสระนี่นะครับ
โอ้น้องน้ำใหญ่เฮานี่เนาะ
มาเลย มาเลยนะ
นี่ครับ พายบุญทรงเฮากะ มันก็ได้มาพักอยู่บ้านนี่แหละครับอยู่บ้านเกิด มันก็ล่าออกจากไอ้ ศูนย์มาครับ
ลามาพักร้อนครับจากสิบมือครับผม
ครับ สิบมือครับ
ฮะ
ล่าออกมากะ อยู่เป็นอยู่บ้านเกิดของไอ้ควรรักนี่แหละครับผม
ฮะ
นี่ครับกสิพาบุญทรงไปลงน้ำครับ นี่ครับหอดสาละครับผม ครับเป็นหนองน้ำครับที่ว่าเพิ่นขุดไว้ครับ หนองน้ำใหญ่พอสมควรครับพอสร้างเฮาลงเล่นได้นี่แหละครับผม เอาไปกินน้ำก่อนครับ
ไปกินน้ำเฮ้ย
ไง โอ้แม่งสนุกจะเห็นเลย เฮียเนอะ
นี่ครับบุญทรงเฮาก็ได้มาถึงน้ำแล้วครับผม
แม่ง
ถอยถอยถอย
หัวดอ
ถอยมา
เจ้าของเพิ่นกะสิให้บุญทรงลงน้ำก่อนครับ ควรเตย
มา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 
ลงน้ำกินน้ำครับผม
ถอยมาพี่มา
คือไม่รู้ตอนมัน
เพื่อได้ผ่อนคลายช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ
มา มาเร็ว
ตอนมันขาดอะ
มา มา
นี่ครับผูกเพิ่นก็สิผูกให้ถึงน้ำครับ
มันขาดอยู่
ควรเตยเอาขวดออกน้ำเด้อครับเด้อ นั่นขวดครับ
ว่ามันขึ้นอยู่นี่เนาะ
ย่านเพิ่นเหยียบครับผม
เดี๋ยวสิไปแปลไปคัดเลย
นี่ครับก็กำลังกินน้ำอยู่ครับ
ชอบอาบน้ำ
พายบุญทรงเงา
อ๋ออ๋อชอบอาบน้ำตัว เดี๋ยวสิเอาแปรไปคัด คัด ลูกคุ้มขนนะ
ไปเลยลงไป
นี่ครับควรเตยก็สิให้ น้องบุญทรงเฮาลงน้ำก่อนครับ พ่อได้เรียนพ่อได้พักผ่อนหย่อนใจเพิ่นครับได้เย็นสบายครับ
มันทุ่ม
กับเพิ่นก็กินน้ำอยู่ครับตอนนี้ ครับผมก็ฝากติดตามช่องของเฮานำเด้อครับเด้อช่องสีดอขุนเงินครับผมฝากเป็นกำลังใจฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับควรรักสิได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง
อะไร
เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม แบบนี้ล่ะครับผมสวัสดีครับ